stream ของชวลิต คิดฆ่าพ่อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ยี่สิบ นี้พบกับนะครับ meeting ใหญ่ของเรานะครับ ที่ The Street รัชดานะครับ ที่ eSport Arena เอ้า เอ้า คุณลุก
สวัสดีชาวลิต
คุณลุกไม่จับเข็มทิศวิ่งไปนู่นแล้ว
ครับผม
ข้างหน้านั่นน่ะ เข็มทิศบนรถรถจะชนแล้วคุณลุก
อ้าว
ถนนใหญ่เร็วเร็วเร็วนู่นนู่นนู่น
เอ้ยเข็มทิศ
นู่นทางนู้นทางนู้น
ระวังเอ้ย
อืม
อ่าไปนู่นนู้น
เดี๋ยวผิดทาง
เอ้ยเอ้ย ไหนอะ
เออ
นั่นนั่นนั่นเอามือ
คุณก็ไปแกล้งเขานะ
เอามือจับเอามือจับอ่า เข็มทิศมานี่ลูก
ทำไมเข็มทิศตัวใหญ่จัง
เข็มทิศมานี่ เข็มทิศตัวตัวตัวมันเนี่ยนะเงาเลย
เข็มทิศ
อ่า
เข็มทิศ
คุณโก้สวัสดีครับ
อ้าวดี
คุณโก้อ่านหนังสืออะไรอ่ะ
อืม หนังสือสามก๊ก
อ๋อ สามเอ่อปกติมีมีหนึ่งก๊กใช่ไหมเหมือนเฮียนบจะเรียกอากกถ้าเกิดมีสามก๊กก็จะมีคุณโก๊สสามคนถูกไหม
คนนะไม่ใช่นินจาจะได้แยกร่างได้
เอา
เฮ้ย
สวัสดีอัยการ
สวัสดีครับ
โยฮัน
ชวลิต
ดูสิ
เออ
ดูความแตกต่างรถอัยการขับเบนซ์สปอร์ต รถนักข่าวขับรถตู้ อ่าโยฮันมันเคยคิดที่แบบอยากจะเปลี่ยนไปทำงานเป็นอัยการบ้างไหม
เออ
อันนั้นลดตำแหน่งเขา
อืม
ลองลองแลกลองแลกแลกกันสักวันไหม
กู ไม่มี
แลกกันสักวันหนึ่ง
โอ้โหดีเหรอวะ
เออคุณอัยการเขาใจดีอยู่แล้ว
แต่ แต่แต่ผมไม่อยากเป็นนักข่าว
ไป เอาละโอเคโอเคไปพวกเราไป
มันจน
ไปเยี่ยมนักโทษประหารกันหน่อย วันนี้ก็น่าจะประหารรอถึงเวลาแล้วก็นัดหมายกัน
ได้ครับ
แต่งตัวซะดูดีเชียวนะ
เฮ้ย นานๆทีนะ <laughs> ความเคยชินนะเวลาเข้าคุกก็มันต้องถอดสักหน่อย
<laughs>
คิดว่ากลับบ้านหรือไงล่ะ
เข้าบ่อยใช่ไหมครับ
โอ้สวัสดีครับผู้คุม
สวัสดีครับ
อ่าผมจะเข้าไปเยี่ยมบางมุหลาดน่ะ
ได้เลยครับผม
ผมไม่ต้องตรวจอาวุธใช่ไหม
ตามผมมาครับเดี๋ยวผมพาไป
เออดีไว้
ไม่ต้องตรวจครับไม่ต้องตรวจครับรู้กันดีครับ
อ๋อรู้กันดีเนาะคุณผู้คุมคิดคิดถึงเพื่อนผมไหมคน
เต็มตัวแน่นอนใช่ไหม
รู้กันรู้
คิดถึงเพื่อนผมคนหัวขาวๆไหมที่เขาชอบสวดมนต์
โอ้อย่า
เอาไหม
โอ้อย่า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 พอพอไม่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 
อ๋อ อ่าอ่าโอเคงั้นผม
อ๋อคนหัวขาวๆหมายถึง
ขอ ขอให้ผมขอให้ผมอยู่แบบมีความสุขดีกว่าครับผม
โอเคโอเคไปคุณอัยการเอ้ยคุณผู้คุมโอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
เออผู้คุมทำไมเสื้อ
คนหัวขาวๆนี่คือหมายถึงคุณลุกใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่
เอ่อผู้คุมเสื้อ D O D
อะไรอะไรครับผม
D O A นี่ย่อมาจากอะไรอะดาวเหรอคุณคุณเป็นกาดหน้าร้านคาราโอเกะดาวคาราโอเกะหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับผมรับจ็อบไปมั่วครับผม
อ๋อ
รับจ็อบไปมั่วซะด้วย
ดาวคาราโอเกะนี่สู้สู้น้องพรสู้น้องพรคาราโอเกะได้ไหม
น่าจะสู้ไม่ได้ครับ
ไอ้เข็มทิศอย่าเดินมาชนน้ำก็ไม่อาบ
เด็กดีมากเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านน้องร้านน้องพรนี่เจ้าของเขาเขาตายแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใกล้ตายแล้วล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมพามาครับผม
ไปไปไปสวัสดีครับทักทายสี่พันคนครับ
เดี๋ยวนายได้ฉายานะเฮดิสก้นกอง
ร้านน้องพรนี่เป็นหนองในด้วย
ร้อนด้วยร้อน
เฮ้ยเบื่อเว้ย
ใจเย็นใจเย็นพวกคุณใจเย็น
แป๊บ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 
แป๊บนึงนะทำไมทำไมเสียงทำไมเสียงมันคุ้น
คุณใจเย็นนะพวกคุณ
ผู้คุมอยู่ไหนวะผู้คุม
เข้ากับเพลงนี้เลย
นิ่งๆอยู่กันนิ่งๆใจเย็น
ๆพวกมึงใจเย็นแต่โอ๊ยใครตดเนี่ยโอ้ยโห
ไอ้ตดวะ
เฮีย
เหม็นด้วยไปเรียกกูแหม
ทำไมคุณทำไมคุณไม่เกรงใจคนที่มาข้างบนบ้างเลยฮะ
กูคิวกูคิว
โอ้ยเหม็นเว้ย
โอ้โหกลิ่น
ไอ้บิลลี่กับไอ้โพนี่วะเอ่อมึงมาทำอะไรกันในคุกเนี่ย
เอ้ยไม่มีข้าวให้กูบ้างเหรอ
ไม่มี
อยากรู้ไปถามคนข้างในดูดิ
เออไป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 
ตดไอ้บิลลี่ที่หาย
ครับมา
เรียกใครขี้วะ
เนลลี่
เหม็นว่า
โอ้
ใจเย็นๆ
สวัสดีเช้า
มาทำอะไรในคุกอ่ะ
โอ๊ยไปถามข้างในเถอะเหม็นมากเลยตอนเนี้ย
โอเคโอเค
อยู่กันในความสงบสุขด้วยทุกคน
เออไอแซคมึงมาทำอะไรในคุกเนี่ยไอแซค
ไงชาว
มึงมาทำอะไรใน
ถามข้างในเหอะแม่งร้อนชิบหาย
อ๋อโอเคโอเค
มึงถามพวกข้างในนั่น
เอามาโลนเอามึงโดนทั้งแก๊งเลยเนี่ยมาโลนด้วยเหรอ
เออ
โอเคมึงอย่าบอกนะว่าไอห้องสุดท้ายนี่จะเป็นเอ่อโอ้โห
เออไปถามมาดูไปถามมาดูแล้วกันไปถามมาดู
ตัวท็อปเลยข้างในตัวท็อปเลย
เจนไอเว
เฮดิสเฮดิส
เฮ้ย
มึงติดคุกได้ไงเนี่ยโอ้โหเมนมึงจะตดบ้านได้ไหมเฮดิสมึงติดคุกได้ไงเนี่ย
ก็เมาดิเมื่อวานน่ะไอ้บิลลี่เสือกไปเตะเป็ดแล้วกูขับรถทับตำรวจแม่งไม่ยอม
โอ้ยเอ้ยไอ้บิลลี่มึงเมาพวกมึง
ตำรวจไม่ยอมเลยมานิดหน่อย
กูบอกพวกมึงนะใช่ไหมว่าถ้าเมาอ่ะให้นอนในบ้านกูไม่ใช่ให้ออกรถไปตะเวนนู่นนี่นั่น
กูก็จะนอนแม่
อ่ะมันก็อยากไปต่อนี่หว่า
เออผู้คุมแล้วเขาจะติดคุกเขาติดคุกกันนานไหม
ประกันตัวกูใช่ไหมเนี่ย
ติดคุกนานไหม
อีกไม่เกินสิบอีกไม่เกินสิบนาทีเขาก็ได้ออกแล้วครับผม
เอองั้นพวกมึงอยู่นี่ไปก่อนแล้วกัน
ได้ออกแล้วเว้ย
สิบนาทีสิบนาที
ครับผมไป
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ไปเลยครับผม
โอ้ยกูเครียด
โอ้ย
ผมก็งงกับคดีนี้มากตำรวจพามาส่งได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
แป๊บนึงนะ
เหยียบเป็ด
แป๊บนึง
เอาอีกแล้วคุณเข้าห้องประจำคุณอีกแล้ว
เอ๊ดมกลิ่นเฉยๆ
อ่า
อืม <laughs> กลิ่นลูกชายกูเต็มห้องนี้เลย
เขาชอบห้องนี้เหรอฮะ
เคยแต่ก่อนเคยมีนะโทษสาวสองคนแล้วเขาพานักโทษสาวเข้าห้องเชือดห้องเนี้ยก็เลยเป็นห้องที่เขาแบบชอบมากที่สุด
<laughs> ผมเข้าไปดมกลิ่นลูกชายตัวเองน่ะมันเหนียวเหนียวหน่อย
โอ้โห
เขาปล่อยไว้เยอะมากอ่ะ
ผมว่าคาดหวังนะเวลา
มากเลยเนี่ย
เวลาผมเข้าเข้าแบบเข้ามาในในเนี้ยผมก็คาดหวังว่าเข้าไปแล้วจะเจอน้องสองคนนั้นอะ โอเคเดี๋ยว
ไม่เจอแล้วครับตอนนี้มีแต่ผู้ชาย
อยู่ข้างในใช่ไหมงั้นคุณลุก
น่าจะอยู่ห้องข้างใน
มาเป็นเพื่อนผมหน่อย
ครับผม
ครับ
เข็มทิศร้องนอกลูกอ่ะคุณลุกก่อนไหลผมมา
ให้คนตาบอดไปเป็นเพื่อนดีดี
อ่ะฟังเสียงฟังเสียง คุณลุกมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ใช่หมา
เดี๋ยวผมไม่ใช่เข็มทิศเช้า
บังอยู่ห้องไหนเนี่ย
ไอชาวบิลลี่เรียกมึงอะ
บัง บัง
ห้องนี้ห้องสุดท้ายเลย
เออ
ได้ยินบังไหม
ได้ยิน
ได้ได้ยินอยู่บัง
มองห้องอยู่ห้องสุดท้ายขวามือ
เอ่อบังโอเคอันนี้ผมจริงจังเลยนะ
นี่ข้างหลัง
อ๋อเห็นแล้วโอเคงั้นโผล่แต่หน้ามาเอ่อคุณอัยการผมรบกวนคุณออกไปก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคบังเข้าเรื่องเลยนะ
ว่าไงอ่ะ
มีใครอยู่เบื้องหลังบังหรือเปล่าบอกผมมาดิ
ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรอก
บังบังคนอย่างบังเหรอ
แน่ใจเหรอ
คือบังแม่งเลวผมเข้าใจ
ระวัง
นะผมแป๊บนึงคือผมเข้าใจว่าบังเลวแต่คนอย่างบังจะทำการคนเดียวบังเป็นหัวหน้าจริงเหรอ
ใช่มันถึงเวลาของบังแล้วล่ะชวลิตบังทำคนเดียวนี่แหละ
แล้วตอนบังทำบังไม่คิดแต่ว่าว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายกูต้องโดนประหารบังไม่คิดแต่ว่าเวรกรรมมันมีจริง
แต่บังบังคิดทุกอย่างไว้แล้วชวลิต แต่ตองไว้หมดแล้ว
คิดทุกอย่างแล้วทำแบบนี้นี่นะฮะเอางี้บังเดี๋ยวผมขอเข้าไปหาบังหน่อยมึงคิดแล้วทำไมมึงยังทำอีกกูเป็นหลานมึงกูไว้ใจมึงมึงจะฆ่ากูทำไมฮะบ๊อบบังทำมากูอย่างนี้ได้ไงวะกูไม่ฆ่ามึงมากี่ครั้งแล้วไม่ได้ยินเสียงคุณลุกได้ยินปะ
พูดนะ
อ๋อ
ได้ยินได้ยิน
บังไม่ได้พูดนะ
บังนี่คือการตายจริงนะนี่การประหารนะเว้ยบังทำใช่ไหมตกลง
บังใช่บังทำ
คุณลุกดูชะตาให้หน่อยสิ
ครับดวงเขาไม่น่าจะรอดนะเชาต้องตายอย่างเดียวอ่ะมันว่างเปล่าไปหมดอ่ะ
บังเอ้ยอยู่ดีๆไม่ว่าดี
บังทำเพื่ออะไรอ่ะ
มึงเกลียดกูขนาดนั้นเลยเหรอบังฮะมึงมองหน้ากูชัดๆดิมึงเกลียดกูขนาดนั้นเลยเหรอกูหลานมึงไม่ใช่เหรอนะบอกหลานรักไงฮะ
ใช่
มึงไม่สู้มึงมึงไม่เก่งเหมือนที่มึงเคยพูดอ่ะ
ไหนๆก็จะตายแล้วนี่ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ
มึงไม่บอก ก็ไม่เป็นไร เก็บความลับเอาไว้ จนตอนที่มึงตายอยู่ในโรงเถอะ คนเร็วๆมึงอะต้องโดนประหาร ปาคุณลุก ปะพวกเราวันนี้เอ่อเดี๋ยวพอถึงเวลา จะประหารนักโทษใครเปิดลำโพงหรือเปล่าเสียงมันกระเด้งกลับมา อ่า วันนี้
ได้ยินเลย
เหรอมันสะท้อนกลับมาโอเคหายละ อ่าวันนี้คือเดี๋ยวคุณผู้คุมครับถ้าเกิดจะประหารแล้วยังไงรบกวนช่วยส่งสัญญาณบอกพวกเราหน่อยนะ
ได้ครับผม
โยฮันขอขอโยฮันเข้าโยฮันเอากล้องมา โอเคพร้อมแล้ว ทุกคนครับ ผมขอประกาศนะตรงนี้ว่า วันนี้ เราได้จับตัวคนร้ายได้แล้ว ซึ่งคือผู้ต้องหา คดีประหารอยู่ในห้องนี้แล้วเขาชื่อบังมูลาด ดังนั้นวันนี้การประหารจะเกิดขึ้น ผมไม่ใช่คนใจร้ายไส้ระกรรมนะครับใครที่เป็นญาติกับบังมูลาด ใครที่เคยได้รับผลกระทบหรืออะไรก็ตามอยากจะมาสาปแช่ง หรืออยากจะมาล่ำลาก็มาล่ำลาเขาได้ที่งานประหารนะครับ ขอบคุณครับ โอเคแล้วส่วนเดี๋ยวก่อนส่วนเฮดิส ที่เคยกล่าวหาไป เขาไม่ใช่ความผิดนะครับมันเป็นแผนของเจ้าที่ตำรวจโอเคนะ ไป โอเค คุณอัยการคุณช่วยไปเป็นเพื่อนผมที่หนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้ทุกที่แหละครับคุณชวลิต
โอ๊ย โอ๊ยติดไอ้เข็มทิศยืนขวางทาง มองมองหน้าไหมมองมองมองหน้าทำไมเราฮะฮะฮะจะกัดนะจะกัดนะไปเลย
แกล้งเข็มทิศอีกแล้ว
มันชอบเยี่ยวใส่หน้าบ้านผมเนี่ย
ทุกคน
มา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 
เอาเอา
อ่ะพวกเดี๋ยวกูพวกกูออกก่อนแล้วกันพวกมึงประตูมันเปิดแล้วพวกมึงจะกินอะไรก็บอกแล้วกันนะเดี๋ยวให้แม่ครัวทำให้ เจอกัน
เอา
เออ
เฮ้ยพวกขี้คุกไอ้บิลลี่อย่าตดนะกูเดินผ่านมึงอย่าตดนะ ไปโอ้อ้วกแล้ว
โอ้ยเวได้กูเหลือ
มันไปท้องเสียมาจากไหนวะเนี่ย
มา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 ทุกคนออกมาออกมาออกมาผมปล่อยให้
เพิ่งรู้ว่าเป็นคนโสโครกแบบนี้
ออกออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
ไอ้พอ ข้าวผัดข้าวผัดปลาระเบิดในคุกอร่อยนะลองไปเปิดหากินดู ไป คุณโก๊ต
อ่าก่อนออกก่อนออกไปเปลี่ยนชุดกันก่อนครับนู่นห้องโน้นห้องโน้น
อย่าให้บังออก
ข้างหลังข้างหลังเดินไปข้างหลังเลย
อย่าให้ใครมาช่วยเป็นอันขาดคดีนี้ควรจะจบที่ตรงนี้
ไม่น่าจะมีใครแล้วเหรอนะ
เฮ้ยฆ่าใครไม่ฆ่าเวรกรรมมีจริง ถ้าเกิดสารภาพแต่แรก คือถ้าเข้าใจไหมถ้าเกิดคือชวลิตอะบังเป็นคนที่ชวลิตเนี่ย ไม่เคยคิดจะฆ่าเลยนะเพราะว่ารู้ว่าบังหักหลังเว้ยแต่บังมันไม่ใช่คนแบบ หักหลังแบบโหดร้ายขนาดนั้นหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันเหลี่ยมแต่ว่าหลังๆมาเราเดาเหลี่ยมมันถูกหมดแล้วอะ โอ้ น้องสาวขาขาวจังเลยครับ
เดี๋ยวโดนตบอุ้ย
ใครอะหัวแดง
ต่อหน้าข้าก็ยังกล้าที่จะพูดนะ
โอ้ไอเทน่า
ไม่คุ้นหรือไง
รถ รถใหม่เหรอ
ข้าเยี่ยมลูกน้องเก่าน่ะ
เอ็น เอส เอ็กซ์
คันเดิม
ด้วย
เปลี่ยนสีแหละ
สวยมาก
เรียบร้อยโดนขโมยซะ
มันแรงไหมอะที่รัก
อยากได้ไหมล่ะ อยากได้ไหมล่ะ อยากได้ก็เอาไป
เปเก่ง
เอาพังละ
เออคุณโก๊ตค่าของกล่องสอบ
เออเออเอาเข้าไปอืม
ไอ้รถ
กวาดเรียบ
อ๋อรถรถทำไมอะที่รัก
เอ่อ
ข้าหาเบรกไม่เจอรถ
ขี่นี่เอาไก่แรก
รถรุ่นใหม่
คุณคุณห้ามขี่รถอีกนะ
โอเค
ห้ามขี่รถอีกนะ
มันเป็นรถรุ่นใหม่
ไทยชวลิตขับรถเด็ดขาด
คุณคุณช
ว
คุณชวลิตครับถ้าไม่มีใบขับขี่ขับรถนี่ผิดกฎหมายนะ
ผมไม่เป็นชุดมาครับผม
ผมชนโดยไม่เจตนาน่ะ
จิมมี่เจเขามี เขามีแต่เขาเอาไก่แลกมา
คุณจิมมี่เจมิว
โอ้พอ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 
มิวคุ้มกันไอไป
ครับผมครับผมโอเคครับ
รถมันบังคับยาก
เราจะไปที่ไหนกันครับคุณชวลิต
เอ่อผมจะให้คุณไปเดี๋ยวโยฮันไปช่วยทำข่าวด้วย เราจะไปบ้านคุณไมซูนนิดหน่อยครับผมจะไป ยืนยันความผิดอะไรบางอย่าง
งั้นให้คุณโยให้ ให้นักข่าวโยฮันนำทางไปเลยนะกัน
อ่ามิวมิวหรือโยฮันก็ได้ไป
ตามมา
ไป
ตามไปเลยตามไปเลย ตามมิวไป
ได้เลยได้เลย
เอ่อ คุณจิมมี่เจ อันเนี้ยผมผมมีเรื่องที่จะปรึกษาคุณอย่างหนึ่งพอดีเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่า ทำไม ในข้อกฎหมายใช่ไหมคุณจิมมี่เจคือ เขาถามว่าทำไมต้องประหารบังในเมื่อเราเป็นคนจ้างบังเอง คือจริงๆแล้วรายชื่อการจ้างเนี่ยมันเป็นรายการจ้างจากส่วนกลางถูกไหม ถ้าเกิดเป็นโลกของมือปืนนะผมเล่าให้ฟังนะ แต่คนที่รับงานแล้วคนที่มาขึ้นเงินคนที่วางแผนการฆ่า เขาก็ต้องได้รับโทษเต็มๆถูกไหมต่อให้ใครจะจ้างก็ตามถูกปะ
ใช่ครับ
เออ เนี่ยผมก็ว่ามันไงมันก็ต้องประหาร
ใช่ครับต้องประหารครับจะปล่อยคนผิดคนฆ่าลอยนวลไม่ได้ครับผม
คุณอัยการเมื่อกี้เจ็บไหมโดนชนอ่ะ
อ๋อก็นิดหน่อยครับพอดีผมก็โดดหลบทันนิดนึงนะครับ
อ๋อ
แต่คือ แต่คือที่หลังคุณอย่าขับรถอีกนะครับถ้าคุณไม่มีใบขับขี่
โอเคโอเค
โดนปรับมาจุกเลยนะครับ
ได้ครับผมผมข้างหน้าผมจะระวังในการขับรถนะครับ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องการประหารบางมูลาดถ้าเกิดมีใครสงสัยบอกให้เขามาถามผมแล้วกันครับ
โอเคแล้ววันนี้คุณก็จะเป็นคนสั่งประหารเขาด้วยตัวคุณเองใช่ไหม
ครับผม นี่เรากำลังจะไปไหนนะครับ
เราจะไปบ้านของคนโอ้เรานักข่าวกูเข้าต้นมะม่วงมาแล้วไปบ้านของคุณตำรวจที่โดนยิงเสียชีวิตนะครับที่คุณ อัยการได้รับข้อมูลจากบังมาว่าเขาพยายามจะยิงผมก่อนน่ะ
อ๋อ
เนี่ยแหละก็เดี๋ยวผมจะไปแสดง
คุณชวิตต้องการไปทำข่าวแล้วไปเยี่ยมเขาหรอ
ใช่ผมผมว่าจะไปดูผมไม่รู้เขามีญาติที่ไหนบ้างรู้แต่ว่าเขาจัดงานศพไปแล้วแล้วก็เขามีบ้านอยู่ตรงเนี้ย เอ่อคุณอัยการไหวไหมครับ
ทำไม ทำไมผม เกิดอะไรขึ้นกับผม
คุณตกรถครับ
ผมเกิดอะไรขึ้นผมผมก็ไม่รู้อยู่ๆผมก็ ตกลงไปประตูน่าจะไม่ได้ล็อกครับเมื่อกี้
โอเค คือที่ผมต้องต้องประหารเขาเนี่ยเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วอ่ะคือคนที่มันไม่ได้คิดที่จะฆ่ามันจะยิงทะลุเบ้าตาคนปะครับ
คนที่จะยิงทะลุเบ้าตาคนได้ เขาต้องเขาต้องเตรียมการและไต่ตองไว้ก่อนอยู่แล้วครับผม การที่จะหยิบเอาปืนขึ้นมาพกปืนมาในเมืองไม่มีทางที่เขาจะไม่คิดการไว้ก่อน ครับผม
โอ้ยรถมิวช้าจังเลย ไม่ได้เรื่อง
อืมพูดมาได้
คุณเอการเราเบียดเบียดให้มันตกเขาเลยมั้ย ตกฟิวลอยไปเลย
จะดีเหรอครับ
<laughs> ผมล้อเล่นนะ
ข้อหาพยายามฆ่าเขาหรือเปล่า
อ๋อ ถ้าเกิดเราแกล้งยางแตกแล้วไปเฉี่ยวอย่างนี้ได้ไหม
อ่าเราก็ผิดฐานประมาทครับผมเพราะว่าเราไม่ดูแลยางเราให้ดี เป็นเหตุให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้
ไม่ตรงกับเสียงตรงนะครับตรงนะ
ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอย่างนั้นได้ครับ เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลยางรถของเราครับ
ครับคุณอัยการเคยลองพูดคำว่าไอ้พวกปลายแถวหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้พวกปลายแถว
โอ้โหเสียงคุณอัยการนี่เกี่ยวกาด
อย่างนี้หรือเปล่าครับ
คุณกลัวเสียงคุณคุณไหมเกี่ยวกาดนะ
ผมไม่ทันได้ยิน อ้าวไอ้สองนี้มัน
อ๋อนายตำรวจคนนี้
ต่อไปค่ะ
เฮ้ยมาจีบอะไรตรงนี้
อ้าว running boy กับ running girl นี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเจออะไรบางอย่าง เออเหม็นความรัก
ใจเย็น
ให้มาทำงานไม่มาจีบกัน
ความรักอะไรคุณคุณเองก็แต่งงานไปแล้วนะ
โอ้ยมีเมียอย่างงี้
เจ็บไหม
โอเค
มันก็น่าเหม็นจริงๆเลยสองคนนี้
สวัสดีครับ นานะ นี่คือ
ค่ะ
ยศยศเขาคือยศอะไรนะจ่าหรือหมวดนะ
เป็นเอ่อตำรวจใหม่ค่ะ
คุณตำรวจไมซูนแล้วเขาเป็นเพื่อนกับนานะเหรอ?